ดูสิ เป็นชื่อของแต่ละคนเลยเหรอ อ่านอ่านที่เลยนะ
นี่เหรียญอะไรอ่ะ นี่เหรียญอะไรอ่ะ
อันนี้ของน้องนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
นี่เหรียญอะไร
请进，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 该票使用，请进，请进，验证，请人工请进，请进，验证，请进，请进，验证。
ได้กระเช้ากระเช้า ข้างหน้าไง
ขึ้นกระเช้านู่นนี่แบบนั้นแบบนั้นเลย
เดินไปแล้ว เอาไป ไปแล้ว
เดี๋ยว
เอาได้
ไปด้วยกัน
คนเดียวแล้วเป็นเด็กเขาไม่ให้แล้วไปไปไปกับ
还要不要起来？
มา
เนี่ยอีกคนเดียว
เขาไม่ให้เขาไม่ให้หรอก
อ้าวเศร้าเลย มาไปเร็ว
โอ้ยไม่ให้ใครคนหนึ่งลูกสาว เอาโกเลยอดเลยโกไม่มา โกให้แปดคนก็แปดคน เหมือนเดิม ถ่ายรูปไปเลยถ่ายรูป เขาให้รีบถ่ายนะเขาถ่ายมีอะไรก็ถ่ายไปเลย แค่ยี่สิบแปดนาทีเอง ดิสนีย์ ตื่นเต้น
โอ้แต่เราจะสูงว่ะ
ไอตัวเมืองไง
ใช่เราไปเป็นภูเขานู่นเลย
อันนี้เรายังอยู่ในเมืองอันนี้คือ
นี่
ถ่ายกล้องหน้าให้ไหมคะถ่ายให้
อ๋อนั้น airport อยู่นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เมืองอยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขา
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
มันสูงแล้ว
โอ้ข้างบนนี่หมอกเลย สองหรือสามสอง
จะใหญ่กว่าเชียงใหม่แล้วเนี่ย
หมอก หมอกข้างบน
หนึ่งสอง อันนี้สามนะคะ
คุณแม่ดูดิมันไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยอ่ะมันมีแต่
หนึ่งสอง ค่ะ
หินหินหินนะ
โอ้ข้างบนหมอกเพียบ
หมอกมีหมอก
สงสัยมีทะเลหมอกเยอะนะข้างบน
มันสูงตกตายแน่
พูดอะไรเนี่ยเด็กคนนี้
พูดอะไรเนี่ยนาดานี่ ตื่นเต้นไม่เข้าท่า
มันกลัว
อาจารย์ตรงนี้สวยได้หันมาหาแม่ดิ
อ้าว
เอาป้าป้าถ่ายกับลูกไหมได้หันมา
นาดาดูหมอกด้วย ฝายน้ำ
อ่างเก็บน้ำแล้วล่ะอ่างเก็บน้ำ
ว้าวอยากลงไปอ่ะ
ตรงนี้สวยจังเลย
นี่เป็นฝายน้ำไม่ทำไมออกฟ้า
ที่จะเป็นกึกกึกอีกกึกกึกอีกตรงนี้สวย
กึก
ถ่ายเลยถ่ายเลย
โคตรสูงเลย ตรงนี้สูงมาก
คุณแม่เรากำลังขึ้นแล้ว
เออเขาลงมาเราขึ้น
มันสูงเออ
หน้าผา
เรือน้ำลายกับน้ำลาย
ฮะ
กินท็อฟฟี่ไหมอาม่ามี
แม่ดิตรงนั้นอาจจะมีตัวอะไรอาศัยอยู่
ตัวไหนแพะภูเขาเหรอ
เนี่ยขึ้นสูงเลยนะ สูงไปเลย
อี แม่ก็ซากุระ
ขึ้นสูงแล้ว
Oh my god
ขึ้นสูงเลย
มาดูดีๆหน่อย อ้าว
อาม่าขึ้นมาแล้ว
เอาถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเหรอ แค่เนี้ย
จริงเหรอ ไม่รู้ต่อป่ะ ไม่ต้องต่อดิรูอยู่ตรงนู้นเออ
อ๋อไปไปอีกไปต่อ ไม่เดินไกลเลย
เหมือนพักแบบเผื่อเป็นช่วงๆ
หนูเล่นรถไฟเหาะ โอ้ยแสบตา
แล้วเนาะจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ
อ๋อเขาให้พักตรงนี้
อืม
หันหน้ามาเดี๋ยว เอาแม่เปิดสแต็ก
เออลงไป
ตอนกลับไอ้นั่นบันไดเลื่อนกระเช้า นาดาจะไปแล้วนะ
โอเค
กระเช้าอ๋อมี
เนอะ ทุกคนพร้อมยังมันจะไปแล้ว
บันไดเลื่อนอ่ะเดี๋ยวอีกอันหนึ่งค่อยขึ้นไปถึงข้างบน
ไปแล้วแล้วนะ
สูงกว่านั่นอะไรนะ ขึ้นไปถึงตรงกลมๆเลย
เสียวท้อง
เอาแล้ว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 
ว้าว
เสียวท้อง
เอาแล้ว
เนี่ย
รถไฟเหาะ
เนี่ย
โอ้ย
เห็นทางนะเดี๋ยวดูดูทางถนนวิ่ง
ช้างตัวร้ายเยอะมาก
โอ้ยมีตัวโน้นด้วยวะเฮ้ย
โอ้อันนั้นกระเช้าลง
เอ๊ะ
อันนั้นชันกว่า
อันนั้น
โอ
อ้าวมีด้วยเหรอ
มีสองชุด้ไว้ชุดนู้นอีกชุดหนึ่ง
อ๋อขึ้นเหรอ
เฮ้ยมีตัวหนึ่งอีกชุดหนึ่งนี่ชุดหนึ่งชุดหนึ่งถ้ามันมีสองชุดเลย
อ๋อแยกขึ้นไปเหรอ
<laughs> มีสองทาง สองชุด โอ้นี่เวิ้งมากเลย
โอ้ เขานี่เห็น
โคตรเวิ้งเลย
อยากเล่นอันเนี้ย
เวิ้งมากเลย
นี่ไงประตูสวรรค์ หมอกกระจายไว
อุ้ยภูเขาทางโค้ง
ดาดา
ๆหมอกเยอะ
แล้วนะแล้วหันไปหาป้าหน่อย
เดี๋ยวนั้นมีถนน สำหรับรถวิ่ง
นี่ไงโค้ง อ๋อ แต่เดี๋ยว
มีถนน
ตื่นเต้นใหญ่ๆ
มีถนน อ่ะมีให้เดินด้วยฮะ
ใช่บางคนจะเดิน
ให้เดิน
อ๋อ
เดิน
รอบๆ
นี่สะพานกระจกหรือเปล่า
จะถึงแล้วเนี่ย
เนี่ยไอ้สะพานข้างภูเขา
ไอตัวหน้าคงจะถึงแล้วมั้ง
ระเบียงระเบียงระเบียงกระจก
ใช่ กระจกใช่ไหมคะ
โอ้นุ่นนุ่นนุ่นรู
ระเบียงกระจก
อยาก
อยู่นุ่นทางซ้ายนุ่นรู
มองข้างล่างหนูก็นึกว่าตกหรอกตรงสะดุดสะดุดอ่ะ
รู้ใจ อ่า อ่า
โอ้
แม่
หนาวจริง
ไม่เชื่อก็ลอง
โอ้ข้างบน
จริง
ดูดิ
ว้
ยิ่งหนาวใหญ่
โอ้โห
าว
โอ้ยดูดูบันไดลิงเนี่ยใครมันไต่ลงมามันนะ
เออ
มีเหรอ
นี่นั่นกับบันไดลิง ใครมันจะเดินแถวนี้วะ
ชาวเขา อย่านั่งไป
เขาปล่อย
โหนี่แล้วดาคนที่เขาแบบปีนหน้าผาได้ลงความรู้สึกไหม
โอ้โห
คนที่เขาเป็นนักปีนผา
ถอยหลัง
โอ้ยเข้ามาในบ่อ ถึงแล้ว
อ่ะเตรียมตัว
เตรียมตัวลงนะเพราะว่ามันลงแบบเดียวมันหมุนตลอด
ถึงแล้ว
เตรียมตัว
ฝนตกไงวะ
ไม่ใช่เครื่องเครื่อง
ฝนตก
เครื่องเครื่องเสียงเครื่อง
เดี๋ยวจะเดินตามตาม
เตรียมตัวนะของเธอ
อืม
เขาเปิด
เดี๋ยวก็เยอะ
ถ้าเปิดขับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เปิดก่อน
ก่อน
เคลื่อนตลอด อย่าให้ใครออกก่อน
อ่ะ
เอายัง
พาไปพาไป พามาไป
ตอนนี้เราอยู่บนภูเขา
เขา
เทียนเหมินซาน
ตอนนี้เราอยู่บนภูเขาเทียนเหมินซาน
เทียนเหมินซานข้างล่างข้างล่างเป็นเมืองจางเจียเจี้ยนู่นเห็นไหมเห็นเมืองที่เรา
ฟ้า มิดปิดหมด ไอ้ลางๆ
ที่เรานอนอยู่ข้างล่างอ่ะ เยอะมากเลย เมืองจาง
หันมายิ้มหน่อย
ระดาหันมายิ้มหน่อยระดาหันมายิ้มหน่อย
อืม
สาวน้อย
สาวน้อยอีกหน่อย
เดินไหวไหม
ระดา เดินรอด้วยสิ
ทุกคนเดินทดสอบแล้ว
ได้ยินคนเดียว
ดูหมอกสิ
ไหน บ๊ายบาย
นี่ไง
อ๋อ
ระดา อากาศเป็นยังไง
อากาศเป็นยังไงคะ
หนาวมากแล้วก็เย็นมาก
เหรอ คึกคัก
เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน
อ่ะเร็วเดินนำไปสิ
เดินนำไปเข้าอุโมงค์กันเลย
เราจะ ฟ้าถ่ายด้วยนะ
อืม อืม
แก้วลอยอยู่
ไม่อยู่ในอุโมงค์ ว้าว
มันทะลุภูเขาเขาเขาทำทางทะลุภูเขาเฉย
ไม่รู้มันเปียกอ่ะ
ๆเปียกฝนตกไอน้ำหมอกไอน้ำ
ดูดิในถ้ำมีแต่หมอกอะ
เพราะมันมีความชื้นมาให้แม่จูง ไปไปไป ดูเท้าด้วยนะ
ยิ่งตื่นเต้นอยากเดินอ่ะ
那弄的石头。
เดี๋ยวได้ มันจะเป็นอย่างนี้แหละลูก
เย้ เราจะไปกันแล้ว
อันนี้อันอันนี้อันเก่า
โอ้ my god ตกใจไหมป๊าป๊าทำไมเดินตรงเนี้ย
เอ้าป้าจะถ่าย เดินไปสิ
ไม่หนูไม่กลัวนะ
อันนี้อันนี้เขาอันเก่าใช่ไหม
สวัสดีสบาย
เนี่ยดูดูเลยก็คิวอะไรได้เห็นนะ
หันหน้ามาหาแม่เร็ว
นี่โอ้ถ้าระดาตรงนี้มันเป็นหมอกมันก็เลยมองไม่ค่อยเสียว
มันเป็นหมอกไงมันเลยไม่ได้ดูน่ากลัว
เนี่ยมันจะ วุบลงไปถึงข้างล่างนู่นไงใช่ไหม
โบถ่ายให้หน่อย บีมา
เห็นไหม วิวสวยมาก
สวยมาก
ขาวจั๊วะ
เขาจั่วมีแต่หมอก
มีแต่หมอก ขาวไปหมด มองอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ขาวจั๊วะ โอ้โห ทางสวยเลย ทางสวยเลย ทำไมอ่ะทำไมจะหายใจไม่ออกอ่ะเดินข้างๆนี่ป่ะ ต้องจินตนาการว่าข้างล่างคือวิวสวยมาก
เห็นวิวไหม
<laughs>
เห็นวิวไหม
เอาไป เอาไปใส่เอฟเฟกต์ก็ไม่รู้จะใส่อะไร
บ๊ายบายหน่อยแล้วนะบ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบาย
เออ
ตกแล้วนะ
อืม
บาย
เห็นอะไรบ้างเนี่ย เห็นอะไรบ้างเนี่ย
เห็นแล้วไหม เห็นไหมความขาว
เห็นอะไรบ้างเนี่ย
อาม่าพูดยังไงนะจะเป็นอาม่า
โอ้ยิ่งลงมาหมอกเต็มเลยดูเลยระดาด้วยไม่เคยเห็นหมอกเงี้ย
ว้า
ที่จุดหนึ่งจุดนี้เนี่ยเก่าสุดๆเลย นะคะ อันนี้เป็นจุดแรกด้วยที่เพิ่งทำทัวร์มาเนี่ยเนี่ยก็เปิดแล้วแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าตรงนี้สวยไหม เมื่อก่อนอะสวยเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ยนะกระจกมันเป็นรอยหมดแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ย ก็พอใช้ได้นะคะเอาบอกอย่างนี้นะคะ แล้วเนี่ยนะตอนนี้เราอยู่ที่นี่เดี๋ยวแก้วก็จะนำทุกท่านเนี่ยนะจากตรงนี้เดินมาเรื่อยๆ ถึงตรงสวนโป่งถงอ่ะนะ อ่า เดี๋ยวก็รอถ่ายรูปหมู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แก้วจะนำทุกท่านไปตรงนี้ เพราะว่าระยะทางเนี่ยจริงๆแล้วมันใกล้เคียงกันประมาณหกสิบเมตรนะคะ พอเราเข้าตรงนี้ใช่ไหมคะ one way ออกแล้วออกเลยนะคะ เข้าตรงนี้ทางออกอยู่ตรงนี้ นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะก็นำทุกท่านเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้เนี่ยนะก็คือตรงที่ลงบันไดเลื่อนอะนะบันไดเลื่อนทั้งหมดมีสิบสองตัว ที่มีเจ็ดตัวเนี่ย คือไม่ว่ายังไงก็ต้องลงที่เหลือห้าตัวก็เลือกเอาเองเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือว่าจะลองอีกห้าตัว นะคะคืออย่างนี้อ่ะพอ ตอนที่เราลงบันไดเอ่อก็คือที่เจ็ดตัวแล้วเนี่ยนะเรามาถึงตรงนี้ อยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่เห็นประตูสวรรค์ไม่เห็น เราต้องลงมาถึงข้างล่างนี้ นะคะมาถึงข้างล่างตรงนี้เนี่ยถึงจะเห็นมาถ่ายรูปขึ้นไปเห็นประตูสวรรค์อยู่ตรงนี้เพราะถ้าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยมันบังหมดเลยค่ะมองไม่เห็นมองไม่เห็นช่องเป็นอย่างนี้นะคะไม่ว่ายังไงถ้าเราหลงทางหรือว่ายังไงนะคะขอมาเจอกันตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ต้องตรวจตั๋วอีกรอบนึง นะคะต้องตรวจตั๋วอีกรอบนึงอยู่ตรงนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยลองแก้วก็จะนำทุกท่านลงไปเรื่อยๆนะแล้วมาถึงเจอกันตรงนี้ที่ถ่ายรูปที่สวยที่สุดมันอยู่ตรงนี้ นะคะเป็นอย่างนี้อ่ะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะก็จะนำทุกท่านอ่าที่ตะกี้เห็นไหมคะอ่าเดินมาเรื่อยๆเพื่อมาลองกระเช้า กระเช้านี้เนี่ยเป็นกระเช้าตู้ใหญ่ นั่งได้ยี่สิบคน นะคะแล้วเนี่ยจากตรงนี้ ลงมาทางข้างล่าง นะคะเป็นอย่างนี้กันนะคะอ่าโอเคนะคะตอนนี้เราถ่ายรูปได้นะคะถ้า
เอ้ยไม่ใช่บันไดเลื่อนที่
小朋友站中间，家长在前排。请站不好，手扶着，站不牢，注意安全。
ไปต่อไปต่อไปต่อ
I'm going up.
ไปใกล้ฟ้าสิลูกมาได้ไหม
ใช่
ใกล้กับ ต่อจากบันไดเลื่อน
ต่อจากไปบันไดเลื่อนจะเป็นประตูสวรรค์ จะเห็นไหมนะรอลุ้นก่อน
คือตอนนี้ เป็นอาหาร
ประตูสวรรค์นะถ้าอยู่ใกล้มันจะใหญ่มาก
อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้ นี่ค่ะ
อยากเข้าไปในสระน้ำอ่ะ
เข้าไม่ได้
มองเห็นด้วย
สระน้ำ
ไป
เราไปถ่ายรูปกับผีเสื้อเร็ว
ระดามานี่ดีกว่าเดี๋ยวลื่น
มาหาแม่มาหาแม่ ให้โก้ถ่ายก่อนให้โก้ถ่ายคนเดียวก่อน โอ้ยระดาอย่าทำเป็นแกล้งได้ไหม
ไปแดนเรียกว่าเสียตังค์ด้วยเหรอ
ระดา
อะ
ฮะ
ลงไปลงนี่ก็เสียตังค์เหรอ
ไม่เสีย
ข้างล่างหนูใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างตรงนู้น
เย่อะไรอ่ะ
เขามันดูสวยไปนะ เขาเขาขุดหรือเปล่า
บ้าธรรมชาติ
มันดูสวยไปปะ
มันดูขดจนมันดูสวยตั้งใจทำให้สวยไปเปล่า
จะได้
มันดูโค้งมาก
ธรรมชาติแล้วมึง
ก็ได้ยืนดีกว่า ช่องมันเล็กเท่ากับระดาเลย
ทุ่งขาวๆมันคืออะไร
ตรงไหน ก็อาจจะเป็นแบบ หินปูนหินอะไร ที่หินมันเป็นคนละ เนื้อกัน เนี่ยมันดูแบบไม่ธรรมชาติอะบอกไม่ถูก
ไม่มีทางไม่มีทางที่ใครจะไป
ก็ค่อยๆระเบิดสวยๆอันนี้แบบ
ไม่มีทางเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติก็อาจจะเป็นน้ำซอกอะไรซอก หินที่เงาลายแบบนี้มีเยอะแยะเป็นภูเขาแต่ที่จางเจเจียก็จะเป็นภูเขาลายแบบนี้
มีคนลง ไปลงลงบันไดเลื่อนต่อ
ไปลงไปในเรื่อย
อ่ะเดี๋ยวป้าเดินนำหน้าก่อน
แต่คนจะเ
โอ้ยเอาไปดูเร็ว จะสวยขนาดไหนเนี่ย เดินมานี่แล้วนะแล้วนะแล้วนะ อ๋อ
เดี๋ยวเรา
ยังไงประตูอยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหา
来拍照，拍快照了啊！二十块钱一张，马上拍，马上拿的。
วิวค่ะไปชมวิว
เร็วเร็ว
มันตรงไหนอ่ะ
นู่น
มามานี่
ไป เออบันไดมันก็จะเป็นบันไดแบบเดี๋ยวไม่รู้แก้วมันโหดนะแต่ครั้งที่แล้วไกด์จีนแบบของเราอ่ะอย่างโหดอ่ะเขาให้เราเข้าแถวเป็นเรียงหน้ากระดานบล็อกเอาไว้ติดทางเป็นหน้ากระดานเรียงเรียงเรียงไม่ให้ใครแทรก
อ๋อ ดีพวกนี้ เห็นไหม
อยากเห็นก็ไปยืนกับมา
จะนั่งอย่างนี้มัน
อยากเห็นไปยืนกับมา
เราบอกเบียร์ไม่เปิดหน้าต่าง
ร้อนก็บ่นหนาวก็บ่น
ร้อนร้อน
หรือว่าลืมซื้อ
มีรูปขึ้นกระเช้า
แล้วหลับไปก่อน
เป็นไงกันบ้าง เป็นไงกันบ้าง
เหนื่อย สวยไหมคะ
แต่ก็สวยแล้วก็สนุกด้วย
เออ สบายป่ะ
เดี๋ยวถามแก้วเลยเป็นคนเวลาได้ได้โดนถามมา